Doing today? Having breakfast?
Yes, no.
No. What happened?
ไม่มีมาม่า
ไม่มีหมามาแล้วยังไงลูก แล้วซิว่าซิว่าเป็นไงซิว่าอาเจียนออกมาเลยเหรออ้วกออกมาเลยเหรอ
อ้วแอะ
ใส่ไข่ใส่พื้น
แต่ฟื้น
เหรอ อ้วกแล้วออกมาเป็นอะไรอ่ะ
ออกมาเป็น chicken
เป็น chicken เลยเหรอ แล้วคุณครูว่ายังไง
คนกูจะเอาที่ว่ามาจุ่ม teacher teacher คุยวันจีก
What is แล้วไงต่อ แล้วซิว่าตอบว่าอะไร
นะ วันจี
แล้วซิว่า
ผู้หญิงเช
What did you answer to the teacher?
อันเดอร์ทิเตอร์มีขี้มูก
บอกอ๋อ teacher บอกซิว่ามีขี้มูกแล้วยังไงต่อลูก
เดินมาเพื่อนคุณมาล็อกคุณครู
อะไรนะลูก
มาเจอ
ล็อกคุณครูทำไมล่ะลูก
เจอ เจอ
คุณครูไม่มาจับหนูหรอกคุณครูใจดีจะตายใช่ไหม คุณครูใจดีไหม
หมามาสิเบอร์
บอกมาม่าก่อนคุณครูใจดีใช่ไหม ใช่ไหมอ่ะแม่ปิดให้อ่ะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวทำให้อ่ะ อ่ะปิดเลย
เออ
ยกขึ้นนิดนึง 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 โอเค good
จะทำอะไรอยู่ในจอเขา
อยู่ใน house เหรอ
เขาทำอะไรอยู่ข้างใน
อ่ะไหนเล่าให้ฟังต่อสิ แล้วยังไงพอกินข้าวซิว่าไม่กินซิว่าอ้วกออกมา คุณครูก็เช็ดให้เหรอลูก
ดูเพื่อนดูเอาที่มูกมาเพื่อนที่มูกเลยที่
เปื้อนขี้มูกเปื้อนใครลูก
เพื่อนเพื่อนทีเตอร์
เปื้อนที่ขี้มูกซิว่าเปื้อน teacher แล้ว teacher บอกว่ายังไง
ทีเตอร์เอเอ
อ๋อ teacher บอก what is this แล้วไงต่อ
ผู้หญิง
แล้วยังไงต่อ
หัวเราะหัวเราะ
ซิเวอร์หัวเราะหรือเพื่อนหัวเราะ
เพื่อนผู้หญิงจังกู้
เพื่อนผู้หญิงทั้งคู่หัวเราะเหรอ อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปอวิจริงเลย
อะไร everything ลูก แล้วเพื่อนกิน toast ไหม
เดี๋ยวจังก็ผู้หญิงจังก็มาหาที่ว่าเลย
เพื่อนมาหาซิเวอร์เลยเหรอ
เพื่อน เพื่อนสาวเก่งจังเลยไม่ร้องอะทำไมซิเวอร์ไม่เหมือนทำไมซิเวอร์ไม่เก่งเหมือนเพื่อนสาวล่ะลูกหึ
แล้วยังไงต่อพอพอหมดเวลาอาหารเช้า What did you do next after breakfast?
เจตาม
Play time. So play time. What did you play today?
Ten
Train. You play train. Only only you or you play with friend?
โอดีโอ
Only you. Okay.
วันนี้เทนไม่มีกระบุนเดนเลย
อ้าวเหรอทำไมอ่ะ
ที่จะบอก no train no กระบุนเดน
No train. So what is the railway without train? What's in the railway?
Two ten two ten
อ๋อโอเค just only train but no cargo, no bogie ใช่ไหมโอเค I see. So what's next?
อาหาร
พอพอเสร็จแล้วหนูก็ร้องไห้เหรอลูก หนูก็เล่น train แล้วทำไมอ่ะ ก็เล่นไปสิ แล้วทำไมต้องกลับบ้านอ่ะ
ต้องกลับบ้านเดียวไม่มีมาม่า
ซิว่าบอกคุณครูว่าอะไร
มาม่าปี
ก็หันไปบอกคุณครูว่ามาม่า please แล้วร้องไห้ไหมหรือว่าไม่ร้อง
เนาะ
ร้องทำไมล่ะล
จะไม่มาม่า
ู ก มีสิล
ไมู่ไปเลย
ก มาม่ารอหนูอยู่หน้าโรงเรียนตลอดเลย หนูก็อยู่จนถึง one o'clock ที่เราตกลงกันไงหืม
ไม่ได้
ทำไมล่ะลูก next time นะ โอเคไหม
โอเค
เพราะว่าถ้าสมมติคราวหน้าหนูอยู่ยาวหน่อยนะ คุณครูก็จะให้ตั๋วมาเข้าเข้าร้านช้อปปิ้งที่ซิลเวอร์ชอบ โอเคไหม
ชอบอะไร
ซิลเวอร์ชอบไปไหนคุณครูก็จะให้ticket มา you can go shopping โอเค
ชอบที่นั่นเก่า
เนี่ยวันเนี้ยซิลเวอร์อยู่นิดเดียวได้ticket ไหม No เลย you don't have any ticket, so you can't go shopping โอเค
เราที่ไง
ก็ซิลเวอร์จะเข้าช้อปปิ้งอะไม่มีticket เลยเนี่ย
นั่นเก่าเก่า
นั่นแหละ
ไม่ใช่วะ
Okay, that's okay. Good boy today. You good, okay? Next time better than this, okay?
โอเค
Deal.
ปี
Deal. Okay.